กระบะ Mazda BT-50 ตัวสูงที่ราคาประหยัดไปได้เกือบ สองแสน คันนี้ต้องดูไม่ควรพลาดค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับดาวอีกแล้วอยู่กันที่โรจนะออโต้คาร์เช่นเคยนะคะ วันนี้ดาวก็มีรถกระบะน่าใช้งานอีกหนึ่งคันมานำเสนอตัวนี้นะคะเป็น Mazda BT-50 Pro นะคะ ตัว Freestyle Cab สองจุดสอง รถปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะไม่ต้องเกริ่นอะไรให้เยอะเลย บอกเลยนะคะว่าเป็นรถกระบะที่ราคาประหยัดจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ประหยัดไปได้ สองแสน กว่าบาทเลย จะเป็นยังไงจะมีอะไรที่น่าติดตามนะคะ หรือมีอะไรที่น่าสนใจคันนี้เดี๋ยวต้องไปดูกันเลยนะคะ เราจะพาไปดูจากด้านหน้า ตัวนี้นะคะ เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า แล้ว เป็นรถที่ปีใหม่มากๆ แล้วก็ในตัวนี้นะคะ ด้วยที่ว่าเป็นตัว High Racer High Racer ก็คือกระบะตัวสูงของ Mazda เครื่อง สองจุดสอง นะคะ ตัวนี้ไม่ได้เป็นรุ่นท็อปนะ แต่ออปชั่นให้เยอะเหมือนกันสำหรับแม็กนะคะ ตัวนี้ดาวดูแล้วนะคะ ว่าเป็นรถกระบะที่เหมาะสมมากเมื่ออยู่กับแม็กเดิมของเขา เพราะว่าแม็กที่เขาให้มาเนี่ยมันก็เป็นแม็กสีดำเงา ตัดหน้าสีเงินที่ดูสวยอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องไปใส่แม็กแต่งเพิ่ม คือแม็กเนี่ยสวยกว่าแม็กแต่งอีก แล้วก็ประหยัดไปได้ด้วย แล้วก็เป็นแม็กที่ทนที่สุดนะคะ ก็คือขึ้นชื่ออยู่แล้วของเดิมที่มาจากโรงงาน คันนี้นะคะ ด้วยที่ว่าเป็นตัวสูงก็ต้องมีบันไดด้านข้าง มีคิ้วกันสาดมาให้นะคะ แล้วก็ด้ามจับกับกระจกข้างก็จะเป็นตัวโครเมียมนะคะ ตัวนี้ก็คือตัดกับสีตัวรถได้เป็นอย่างดี ใช้งบออกรถน้อย ได้รถราคาสุดประหยัด แล้วก็ออปชั่นได้เยอะนะคะ ไม่แพ้ตัวท็อป แต่เราว่าบางทีนะคะ ตัวท็อปมันก็ออปชั่นเยอะ บางทีเราก็ไม่ได้ใช้งานนะคะ อันนี้ก็คือ โอ้ ข้างในมืดเลย <laughs> อ่ะ ตัวนี้เป็นตัว Freestyle Cab นะคะ ก็คือเป็นรุ่นแคปเปิดได้ของ Mazda เขาจะเรียกว่า Freestyle Cab นะคะ ชื่ออ่านยากนิดนึง แต่ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขา พวงมาลัยนะคะ ไม่มี multifunction นะ เป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานขนของอย่างที่สุดนะคะ ก็คือ แต่ถ้าใครอาจจะได้เครื่องเสียงที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เราเปลี่ยนได้เป็นหน้าจอตัว Android ประมาณ สองพัน กว่าบาทเท่านั้น ด้านหลังจะให้ดู แล้วก็ด้านหลังนะคะ อันนี้คือด้วยความที่เป็นรถปีใหม่นะคะ สภาพโดยรวมรอยขีดข่วนแทบจะไม่มีเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ที่เป็นตัวโครเมียม แล้วก็ชุดอะไหล่ต่างๆของตัวรถก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้น นี่สำหรับเสียงเครื่องนะคะ แน่นอนว่าเครื่องต้องนิ่มอยู่แล้ว เพราะว่ารถใช้งานมาแค่ ห้าหมื่น โล แล้วก็เป็นรถปี สองพันสิบเก้า คือมันแทบจะไม่ได้ใช้งานมานะคะ ถ้าใครที่หารถปีใหม่แต่งบน้อยนะคะ เราแนะนำคันนี้เลย นี้นะคะก็คือเป็นทุกอย่างเดิมหมดเลย แล้วก็ข้างบนนะคะเราจะให้ดูนะว่า สลากที่มากับตัวรถนะคะ หรือว่าน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนแต่อย่างใด ของใหม่เราไม่ต้องพูดเยอะอยู่แล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Mazda BT ห้าสิบ Pro คันนี้ที่ดาวพามาดูนะคะ เป็นรถกระบะน่าใช้งานนะคะ เหมาะกับสายทำมาหากินนะคะ เป็นรถกระบะทำทุนได้ แล้วก็ยังใช้งานได้อีกยาวนานเลยนะคะสำหรับโรจนะออโต้คาร์ของเราคันนี้ ขายในราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จากราคาออกใหม่ป้ายแดง หกแสน กว่าบาทเกือบ เจ็ดแสน เลย เป็นยังไงคะ ประหยัดไหม แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับลูกค้าที่มาออกรถกับโรจนะออโต้คาร์ของเรา มีบริการหลังการขายคันนี้นะคะ รับประกันยาวนานถึง เก้า เดือน หรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ มี โปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรผ่อน สามพัน ออกรถใช้เงิน หนึ่งร้อย บาทนะคะ หรือว่าดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นนะคะ ของรถกระบะจะอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ จัดโอนภาษีพรบอันนี้ออกให้ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายในการรับรถ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ยังออกรถได้ แล้วก็เรามีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับข้อเสนอที่เราพามานะคะ ถ้าใครสนใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube แฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอดของเราด้วยนะคะสำหรับรีวิวรถคันหน้าอยากจะให้ดาวพาไปดูคันไหน ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ หรือว่าใครสนใจคันนี้ก็โทรหาเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หก หก หนึ่ง เบอร์โทร add ไลน์ได้นะคะ แล้วก็โรจนะออโต้คาร์ของเราเปิดทุกวันนะคะ อยู่บนถนนโรจนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้นะคะ ดาวก็พามาดูใน ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่รีวิวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ